สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักหอไอเฟล ณ กรุงปารีสในประเทศฝรั่งเศสค่ะ หอไอเฟลนะคะ เป็นหอคอยโครงสร้างเหล็กตั้งอยู่บนชองเดอมา บริเวณแม่น้ำแซนในกรุงปารีส เป็นสัญลักษณ์ของประเทศฝรั่งเศส ซึ่งเป็นที่รู้จักกันทั่วโลก ทั้งยังเป็นหนึ่งในก่อสร้างที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกอีกด้วย ซึ่งเราเชื่อว่าคงเป็นความฝันของนักท่องเที่ยวหลาย ๆ คนที่จะได้ไปถ่ายรูปกับหอไอเฟล หอที่เป็นสัญลักษณ์ของประเทศฝรั่งเศส หอที่ทุกครั้งที่ไปทัวร์ที่ฝรั่งเศสหากไม่ได้เก็บภาพ คงไม่สามารถพูดได้เต็มปากว่าเคยไปประเทศฝรั่งเศสแล้ว จึงขอนำประวัติของหอไอเฟลที่ยิ่งใหญ่มาเป็นข้อมูลให้ได้อ่านกันค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักชื่อของหอไอเฟลว่ามีที่มาเป็นอย่างไร หอไอเฟลนะคะ เป็นหนึ่งในสิ่งก่อสร้างที่โด่งดังที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ตั้งชื่อตามกุสตาฟไอเฟล สถาปนิกและวิศวกรชั้นนำของประเทศฝรั่งเศส ซึ่งเป็นผู้ออกแบบหอคอยนี้ หอไอเฟลสร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นสัญลักษณ์ของงานแสดงสินค้าโลก ในปีคศ 1889 เพื่อแสดงถึงความยิ่งใหญ่ของประเทศฝรั่งเศส ความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยี วิทยาศาสตร์ และความสวยทางศิลปะ สถาปัตยกรรม หอคอยสูงงดงามแห่งนี้ เป็นดาวเด่นที่สร้างความประทับใจให้แก่ผู้ร่วมงาน ซึ่งต่อมาได้รู้จักในนามหอไอเฟล และกลายมาเป็นสัญลักษณ์ของกรุงปารีส ความสูงของหอไอเฟลนะคะ สูง 324 เมตร หรือ 1,063 ฟุต หรือสูงเท่ากับตึก 81 ชั้นนั่นเองค่ะ บนพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสฐานหอคอยมีความกว้างด้านละ 426 ฟุต จะมีขาของหอคอยทั้ง 4 ด้าน ในแต่ละด้านรองรับน้ำหนักของโครงสร้างโลหะกว่า 7,000 ตัน บนฐานจะเป็นฐานก่ออิฐ ซึ่งจะฝังสมอยึด 2 ตัวสำหรับขาตั้งและข้าง จากฐานนี้ขาจะถูกขึ้นเป็นมุม 60 องศาในลักษณะคานโครงเหล็ก คานนี้ประกอบไปด้วยท่อนเหล็กและเหล็กแผ่นที่ถูกยึดติดกับด้านข้าง ซึ่งหอไอเฟลก็เริ่มสร้างในวันที่ 26 มกราคม คศ 1887 นั่นเองค่ะ